เราจะมาจัดการ์ดเขียวเราดีกว่ามา green team ทำไปเรียบร้อย สวยป่ะ full การ์ดเขียวลง rank อย่างสวย เดี๋ยวปรับแท็กติกก่อน ผมว่าการ์ดเขียวก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ประมาณนี้แล้วกันการ์ดเขียวเรา full การ์ดเขียวนี่มันสวยจริงๆเลยวะไปเดี๋ยวเราไปลุย rank ด้วยการ์ดเขียวกันดีกว่า เปิด rank เลยเพิ่งรีมากี่วันนะวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสองหรือสิบสามรีมาวันสองวันผมขวัญศัตรูได้อยู่นะสีอย่างเงี้ยเนี่ย
Out wide, but
อ๋อคนนี้เขาไม่อยู่จอ
one.
ขอก่อนแล้วกันลูกนึง
Nice touch.
อืม เฮ้ยอย่าไม่มา
And they can counter.
ค่อยๆเข้าไปยิงก่อนก็ได้
Havertz, good driving run, showing good feet.
เออเอ้าทำไมยิงอย่างนี้อะฮาวาด นี่ขนาดเขายังไม่มานะเนี่ยเขายังยิงไม่ได้เลย
He's free.
เดี๋ยว เรียกเล่นไกลๆแล้วกัน
And it's been taken short. Saka. Oh, look at
ยิง โอเค ขอรับประกันก่อนหนึ่งลูก เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
Kovic.
วิ
Great ball if he can get there. Great shot!
โอ้ย
And it's been...
เอ้ยเจอคนเล่นเป็นว่ะทุกคน
Now there's a fine ball.
เฮ้ยทำไมแย่งบอลไม่ได้อะ
Vlahovic!
โอ้โหวลาโฮวิชตัวบัลเริ่มเลยแม่ง โหแมตช์แรกประเดิมแย่คนนี้เขาหลังน้อยแต่ว่าหน้ากับกลางเขาเยอะเขาจะกด ช่วงข้างหน้าเราได้เยอะเลยอ่ะ
I'm surprised by your
อืม pinpoint โอ้โหเฮ้ย pinpoint
Wonderful goal!
เอล หนึ่งเปิดเข้าหัวจัดโอ้ โห
Ready ahead, the perfect.
ข้างล่างอือหือตัดไม่ทันอีก โอ้โห
And the counter is on.
ชาเม นี่
Mbappe.
โอ้ยหลัง เราเปิดหลังสู้เกินไปจนอันเนี้ยวะ
Pedri. Oh, good spread. Saka.
สวยว่ะ ลงมาก็แก้เกมเลย โหสองแมตช์เละสองแมตช์ ดาวิดโอ้โห
Tension's clear, and they've backed them up. Pedri.
สวยจัด <laughs> ปัน
And the lead is extended.
อีกสามแต้ม
He is through here.
อืม
Bellingham.
เบลลิงแฮม ไม่ต้องยิงปั่น เบลลิงแฮมบอก และเราก็ได้ขึ้นดิวิชั่นห้ากับ full card เขียวของเราทุกคน ไป ไปกันต่อ เฮ้ย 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 เฮ้ย
Casemiro.
ไป
Beyond the defence. Pedri. Looking to
อือโอ้โหเลยเอา
Reed.
เปิด อีซัก
Well played.
อีซัก สุดยอด
Bellingham. Well, here's your hero, goal scorer.
รู้จักไหมอือ
Now it's Vinicius Junior. And here's Messi. Oh, facing up to his adversary.
เฮ้ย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 นั่นไง โอ้โห แม่งฉลับกันเองวะเนี่ย
Ball was kicked and uh, I still
ผมก็ไม่เข้าใจ เอ ไอ นะจริงๆอ่ะ ว่า เอ ไอ มัน อือหือ อืม เบาจัด ให้อีกทีหนึ่งเออ อ๋อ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  อ๋อ
Spell trouble. He's found a way through.
หาเรื่องแน่ฮะ โอ้หกแต้มนะที่มีตอนนี้
And dealing with it.
อืม อุ้ย เฮ้ย ลุกทันวะน่ะ โอ้โห
Let this half run out now and
ข้างล่าง สวยว่ะ มาสวยแล้วต้องผู้ปั่นขี้เหร่จัด
to come off second best.
อืม โอเค
Bellingham.
สวยว่ะ ดึงทีนึง ปั่น อือหือ
He welcomes it in.
ซาร่า ซาร่า
Just the keeper to beat.
ต้องเรียบร้อย สวยงาม
Could be
อ้าว
here. And he's on his way.
อ้าว อ้าว
Big chance.
<laughs> อะไรวะ
Pedri.
สวยวะ เออ สวยจัด มาอย่างสวย
Oh, that's fabulous.
อุ้ย
Ribery.
อุ้ย ตีไข่แตก
To the injection of energy that might disrupt the rhythm of their opponents.
เฮ้ย โอ้โห ยังได้แต้มอยู่ ยังได้แต้มอยู่ โอ้ย ชนะอีกวินเดียวเราจะได้คือดิวิชั่นสี่ทุกคน มาเว้ย โอ้โห
Neymar goes on a charge down the left. He welcomes it in.
เฮ้ย อือหือ เราเสียบอลกลางสนามแล้วโดนสวนว่ะ
Barcelona are seeing plenty of the ball, but for now they trail.
อืมโอ้โหเฮ้ย รู้แล้วตานี้เป็นของใคร
He's through now. Pedri!
โอ้โห นึกว่านึกว่าไม่เข้า
He's in plenty of space here. Maradona. It's
อุ้ยโดนว่ะ หลังรั่วว่ะ
That won't be the last they'll see of him. He is through here.
โอ้ กดให้มันเข้าบอลแล้วนะ
Chooses to go back. Messi!
โอ้ย ไหวปะเนี่ย
But they can at least give us something to believe the gap might be closed.
มาเว้ยซาร่า
The channel. Played back in. There's the shot!
โอ้ยอะไรวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย
Can he get it through? Mohamed Salah. It is
อืม โอ้ย อีกลูกนึงโอ้โหหนึ่งนาทีเองเหรอจานแบ่งแต้มก็ยังดีเว้ยเอาหน่อยเว้ยหนึ่งนาที โอ้โหไม่เคลียร์ทิ้งเลย เลยเอา
For goal!
โอ้โห เข้าได้ไงวะ
Barcelona are totally dominant in the middle of the park and no way through zone.
กลับ กลับก่อน
And the two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point.
เฮ้ย เฮ้ย
Bruno Fernandes! And he hits the net! A game of
อืมเฮ้ยทำไมเราส่งพลาดบ่อยจังวะ
Shooting chance!
โอ้โห อะไรของเราเนี่ย
But they'll need to do that pretty quickly. It's composure from here. Now there's a fine ball.
เอาคืนมาก่อน หนึ่งลูก
Looking for options for movement.
โอ้ยบันไลละอ่าไอจังหวะเงี้ยโคตรเกลียดเลย
For breakthrough. Now how will things develop from here?
โอเค ตีคืนได้ไวมาก
No getting to that. No getting to it at all. Expertly done. That's
เฮ้ย
expertly finished.
เฮ้ยโอบลักเฮ้ย
Manchester United!
โอ้ยจับบอลอย่างรั่วเลยอะ
He can make his influence count in that extent. It's simply part of his package. When he really wants to, this fella
สวย โอ้ยตานี้มันสุด
is just incredible. Rafael Leao.
Gets his pass away. Now it's Bellingham.
อืมโอเค ว้าวพลิกมาสวย ว้าว สามแต้มเป็นของเราอุ้ยยังไม่ขึ้นเหรอตั้งกี่แต้มวะโอ้สิบสามแต้มอีกเกมนึงเหรอตานี้ตาตัดสินเลยอย่างน้อยต้องเสมอ อย่างต่ำหนึ่งแต้ม
Familiarity about these scenes here, the followers of one of the most formidable teams in the history of football.
อืมเสาแรกโอ้โหปัดแล้วแต่ยังเข้าครับ โอ้โห
There's a real appetite
โชเมนี่ยืนไม่ดี
finally put this game to bed, but will they?
โอ้โหโชเมนี่ยืนไม่ดีอ่ะ
And here's Mohamed Salah.
อุ้ยโอเคได้ฟาวล์
Got themselves a free kick.
มา
He contemplates his options.
อเล็กซานเดอร์ยิงดีสุด
He's gone direct.
อุ้ย ดิวิชั่นสี่เป็นที่เรียบร้อยอีกนิดเดียวเราจะได้ดิวิชั่นสามทุกคนสำหรับ full การ์ดเขียวของเรานะ
Now it's Kane.
โอ้ย
Variety is the spice of football.
โอ้โหโดนสวนอย่างนี้
Face to face with the keeper.
เฮ้ย
Away here pretty promptly.
เฮ้ยทำไมมันวิ่งมาง่ายจังวะ
Good options around him and he failed to get his head up. Pedri, he's got away.
อีซักโอ้โหแล้วเปดี้มันยันไว้โคตรดี
Done delicately. Now it's Bellingham.
หลบไปโอ้โห เท้าซ้ายเบลลิงแฮม โอ้โหปัญญาอ่อนมากเลยอะเบียดไม่เข้าอ่ะ
Pedri. Bellingham. Isak.
อีซักโอเคอีซัก
Bruno Fernandes.
เมสซี่อ๋อให้เมสซี่ซะหน่อย
Slung wide.
โอ้
He's got away.
โอ้จุดโทษ หืม
Oh, he's over this. And he's onside.
อืมสวย
I just wonder whether they can keep it up. This may take a toll now.
อือโอ้โหโกมันเหนียวโกกูกาก
Oh, good read.
โอเค โอ้โหหกแต้มเหลืออีกสิบแต้ม
Things in these early... Oh, they could
เฮ้ยโอ้โห
He's picked his way through. Shot a goal!
Oh, hold up play quite as much as he did then.
เฮ้ย
Pedri.
เปิดเอ้ยเอ้ยนอนแล้วฟาวดิ โอ้โห
Without complication. Tchouameni. David.
อืมโอ้ย โอเคโอ้โห เอา เฮ้ยได้แต้มฟรีเลยเหรอเอ้า วู้ขอบคุณครับขอบคุณครับแต้มฟรีเราใกล้ฝั่งฝันโอ้ยอีกสองเกมสองเกมต้องชนะ
Saka. Good spot, he's seen the run.
โอ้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 เอา เฮ้ยล้ำ
Isak.
อืม
Barcelona are still
โอ้โหช่อง
target. As a matter of fact, a shot of any.
ยิงไปดิ โอ้ไม่มีความโค้งใดๆทั้งสิ้นอีซัก ยิง โอ้โหโอกาส โอ้ยอีกแมตช์เดียวต้องชนะแมตช์สุดท้ายอ่ะ
Good spot, he's seen the
โอ้โยนสวย
Well, it's a move of great promise, but will it really?
โยนสวยจังวะ
Oh, that's fabulous. Can he finish?
เฮ้ยโอ้โหล้ำหน้าล้ำหน้า
Tchouameni. Pedri. Nice weighted ball. Saka.
เฮ้ย
Getting through the gears here. Real chance here.
เออ
Terrific.
อุ้ย เฮ้ยเราต้องชนะนะเว้ยชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะตาเนี่ย
It's Pedri. Saka.
โอ้ยกระตุกอีกแล้ว เฮ้ย
It's Pedri.
แมตช์นี้เป็นไรวะ
Tchouameni.
แม่งมากระตุกแมตช์สำคัญด้วย เฮ้ยโอ้โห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 
Tchouameni. Pedri.
อีซักอุ้ยโก
Isak.
เอาเฮ้ยเอาเตะดิ เออ ฮู้ ขอก่อนหนึ่งสกอร์จังหวะเน็ตเน่าขนาดนี้เฮ้ยเขาออกเขาออก แสดงว่าเน็ตเขาป่ะ ดิวิชั่นสามเป็นที่เรียบร้อยทุกคน โอ้โห full การ์ดเขียวของเรา ทำได้แล้วทุกคนการ challenge ของเรา full การ์ดเขียวนี่เราเล่นตั้งแต่เปิดซีซั่นแล้วเสริมมาเรื่อยๆนะขอบคุณทุกคนเลยที่เป็นกำลังใจให้นะหลุดจากนรกสักที